วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิลการ ขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี น้อมเกล้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดี มหาราชินี
ใช่โย ใช่โยใช่โย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
อธิษฐานยังสาวๆไม่เห็นหน้าเลยมันมืดไปหมด ต่อได้ยังน้อง
พี่มันกำลังจะค่อยๆนี่แล้ว
เธอไปลานๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันลงมาโดนเต็นท์ เออเห็นหน้าแล้ว เห็นหน้าแล้วชูโคมสูงๆหน่อยครับจะเห็นหน้าเราเอง อยากมีส่วนร่วมพี่ตุ๊กมืดมาก ขอเขามาก
โอ้ไปแล้วโอ้โห
อ่า ว้าว wonderful world ไปเลยเขาปล่อยด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคนนะครับขอให้เราสนุกสุข เลย
ปล่อยคมขึ้น
โอ้ยเร็วอ่ะ โอ้แรงแรง ข่าวมันแรงอย่างนี้ละพี่ ไม่รู้ทำไม
เอาเมื่อกี้ของเราโดนไหนเนี่ย
ไปไกลเรา
ข้างบนแล้ว ต้นถ่ายรูปให้หน่อย อธิษฐานกันครบหรือยัง
โอ้เป็นคมที่หนักมาก
วันนี้ speed ดีมากเลย
อันนี้ก็เร็วเนาะ
ต้องแช่ไว้นานๆที่พวกเราร่วมกันปล่อยนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครับ วันคล้ายวัน พระราชสมภพของในหลวงของเรานะครับ ยี่เป็งครับที่นี่ก็เห็นได้ครับเราไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่นะครับ เป็น ความงามของโคม บางทีเราอาจจะนึกว่า
พร้อม 3 4
1 2 3 4
จะอย่างนี้ยังไง
องเดียว
เอา1 2 3
เข้ามือ เข้ามือ
แน่แน่
แหน่นะ
สอง
แหน่นะ
สอง
แหน่นะ
สอง
แหน่
แน่แน่
หนึ่ง
ไอ้ยา
สอง
แหน่นะ
ถ้าบอกคำว่าสามเนี่ย ให้พวกเราตอนนี้เราให้ดูว่าตรงไหนมันมีปัญหา
อ๋อตรงนี้มีปัญหาเหรอ
นู่นดูทุกคน
เริ่มค่อยๆย่อตัวลงใหม่ค่อยๆย่อลงค่อยๆย่อลง ค่อยๆย่อลงโอเคได้ไหมได้ไหม ค่อยๆย่อลงค่อยๆย่อลง
เอายืน ทีนี้วิธีการจะนั่งนะครับด้วยความแนบเนียน พวกเราจะต้องเอาเข่าเนี่ยชิดติดกัน นะ โดยใช้ส้นเท้าแยกเล็กน้อย
อย่างนี้เลย
แล้วเพื่อนไม่ว่าจะมีน้ำหนักเท่าใดก็ตาม
ตรงนี้มันโค้งๆหน่อยนะ
พวกเราต้องไว้ใจให้เพื่อนนั้น
ย่อลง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 
สองสามย่
อย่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 อลงย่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 อลง โอเค
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฉยนะเดี๋ยวตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบ
สอบอยู่เฉยยกแขน
เอายกแขนซ้าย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 เอาแขนขวาแขนขวา
แขนขวา กางแขน
เอายกไปด้านซ้าย เอายกไปด้านขวา ใช้ได้
สุดยอด แต่งแต้มฝัน ฝัน นั่งล้อมรอบกองไฟไว้
เอาไปเหมือนเดิมเข้าที่เข้าที่
ขยับเข้ามาใกล้ๆ
เชิญครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเป็นคนละท่าให้คนละท่า เข้ามาเข้ามาเข้ามา เนี่ยคนละท่าคนละท่าเดี๋ยวเอามา
อยู่ใกล้มันอันตราย
ครับตอนนี้เป็นเวลา8:30นะครับ ทาง กลุ่ม Tangtamfun เราก็กำลังจะ เข้าแถวธงชาตินะครับ พร้อมกับน้องๆโรงเรียน บ้านห้วยปากกองนะครับ แล้ววันนี้เด็กๆก็มาเยอะนะครับ เกือบจะ100 คนนะครับ
จัดแถวจัดแถวเร็ว แถวจัดแถว ผู้ใหญ่
แถวนี้อะไรเนี่ย โอ้โห อายุรวมกันนี่ เอามารวมบุญด้วยนะ
ป.3 ป.3ครับ
ปออะไรครับ
ป.3ครับ อายุสมองครับ
ป.3ครับ ใช่ไหมกี่ขวบแล้วครับป.3เนี่ย
ป.3ค่ะ ค่ะป.3ค่ะป.3/1